สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เรามาทำความรู้จักกับคุณสมบัติของ ECMA Script 6 นะครับในภาษา JavaScript ECMA Script นะครับ ES6 นั้นถูกเผยแพร่ในเดือนมิถุนายนปี 2015 นะครับ เป็นเวอร์ชันล่าสุดของตัว JavaScript มันดียังไงนะครับ มันก็ดีตรงที่มีการเพิ่มไวยากรณ์ใหม่ของภาษา JavaScript อย่างมากมาย เช่น การสร้างคลาสโดยคำสั่งคลาส การสร้างโมดูล และการใช้งานคำสั่งอย่าง import และ export ซึ่งก็จะมีความคล้ายคลึงกับตัว Java แล้วก็คำสั่งสำหรับการประกาศตัวแปรต่างๆนะครับ ตัวแปร let นะครับ และการประกาศค่าคงที่ const หรือว่า constant นะครับ ซึ่งก็จะมีความคล้ายคลึงกับตัวภาษา OOP ที่เราเขียนกันใน Java นะครับ เราสามารถที่จะเรียนรู้ Java แล้วก็ประยุกต์นะครับในการเขียน JavaScript ให้เป็นแบบ OOP ได้เช่นเดียวกัน นอกจากนี้ยังมีคำสั่งต่างๆ เพิ่มเข้ามาอย่างมากมาย เช่น map set weak map promise reflection proxy template string ซึ่งนอกจากจะมีการพัฒนานะครับ หรือว่าอัปเกรดตัวภาษา JavaScript ขึ้นมาเป็น ECMA Script 6 แล้วนะครับ ก็ยังมีการอัปเดตในปี 2016 แล้วก็ปี 2020 ซึ่งก็จะมีพวกฟังก์ชันอย่างการ include นะครับ เข้ามานะครับ โดยจะทำให้มีการเพิ่มประสิทธิภาพของการทำงานของตัวโปรแกรมนะครับ แนวทางการเรียนรู้ของภาษาคอมพิวเตอร์ก็จะมีมาตรฐานมากยิ่งขึ้นนะครับ สามารถที่จะเขียนทางฝั่ง Front End และ Back End ได้คล้ายคลึงกันนะครับ และนี่ก็คือ ECMA Script หรือ Java ES6 ครับ ขอบคุณครับ